สวัสดีครับพบกับเจนเจอร์นะครับ เข้าเกมมาตอน 4 ทุ่มนะครับ มารับตาราง login รายเดือนนะครับ เที่ยงคืนก็จะได้ run เป็นวันที่ 2 นะครับ อันนี้ผมแจ้งที่เพจ TKrangers Game Zone ทุกรอบนะครับ วันนี้จะมาเปิดกาชากันที่ ID 7 นะครับ เพราะว่าการเพิ่มโอกาสจับคู่มาเรียบร้อยแล้วนะครับเรียกได้ว่ามาไวก็เปิดไวนะครับในส่วนของแบบสอบถามเนี่ยเหมือนเขาจะยังไม่ได้เขียนนะครับว่าเขาจะแจกตั๋วเมื่อไหร่นะ อันนี้มีคนถามมาเยอะนะครับ เหมือนทำเสร็จปุ๊บเนี่ยยังไม่ได้แจกปั๊บนะครับ เพิ่มโอกาสจับคู่ตัวเก่งครับ คู่แรกเลยนะครับ Goblin Slayer นะครับ แล้วก็นักบวชหญิง ID 7 อยากได้ตัวไหนดีอ่ะนักบวชหญิงดีกว่านะ อยากได้ทางป่วนบ้างนะครับส่วนตัวธนูนะครับตัวแจกฟรีเนี่ยมี bug damage ยิงไม่เข้าอยู่นะครับ เพราะว่าคลิปนี้มีข้อมูลตัวเกมเรียบร้อยแล้วนะซึ่งก็เห็นนะครับว่าเขามีนะครับ damage skill อยู่นะครับ แต่ว่าเหมือนตัวเลขจุดหนึ่งเนี่ยมันหายไป ผมไม่แน่ใจว่าเป็น bug หรือเปล่านะ น่าจะเป็น bug นั่นแหละ แต่ว่าข้อมูลเนี่ยมันเขียนอยู่ว่ามี damage skill นะครับ แต่ว่าตัว factor มันหายไปนะ ผมไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะครับ อันนี้ต้องรอตัวเกมแก้ไขนะครับ วันนี้ ID 7 นะครับ มี 600 ruby ครับเดี๋ยวไปดูข้อมูล Ranger กันสักนิดนึง จะได้ชัดเจนครับว่าควรเปิดหรือไม่ควรเปิดครับ หรือจะไปเปิดเกียร์นะครับ เพราะว่าเกียร์รอบนี้ก็น่าสนใจนะครับ มีค่าเกียร์ใหม่นะครับ ลด cooldown skill นั่นเองนะ collabo รอบนี้นะครับ Ranger ตัวเก่งมี 2 ตัวนะครับเก่งแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ บางคนมีตัวดีจัดๆนะครับก็อาจจะมองว่าไม่เก่งนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นทีมที่ไม่มีอะไรเลยนะครับ ผมมองว่ามันก็เก่งอยู่เหมือนกันนะ ตัวแรกนะครับ Goblin Slayer นะครับ มี event puzzle เดือนนี้เห็นรูปผมนึกได้ครับ event puzzle เดือนนี้มีนะครับ มาเมื่อไหร่ก็เห็นเมื่อนั้นนะครับ ส่วนของแจกก็ไม่น่าจะต่างจากเดิมเท่าไหร่นะ ก็เป็นตัวแจกฟรี1ตัวแน่ๆนะครับ ที่เหลือก็ไปลุ้นกันเอาว่าจะแจกอะไรเพิ่มเติมนะครับGoblin Slayer นะครับเป็นสายพลังธาตุน้ำคือเป็นตัวถึกตัวชนใกล้นะครับที่ถึกมากๆปัญหาเนี่ยมีแค่ว่าตอนนี้ตัวเกมเนี่ยตัวเด่นธาตุไม้เก่งๆเนี่ยมันมีเยอะแค่นั้นเองนะครับ มันก็เลยทำให้ธาตุน้ำเนี่ยมีปัญหาอาจจะถ้าเกิดเราใช้งานเนี่ยก็คัดศัตรูนิดนึงอย่าไปเจอธาตุไม้โหดๆนะครับ ตัวนี้บอกได้เลยว่ายืนยาวยืนนานแน่นอนนะครับ เพราะว่าเป็นตัวชนถึกนะครับ แต่ก็มีปัญหาอยู่เหมือนกันแหละมาดู status กันสักนิดนึงนะครับ Goblin Slayer นะครับเป็นสายพลังธาตุน้ำครับมีพลังโจมตีกายเดิมครับเวล140เนี่ยประมาณ 600,000 ครับ max นี่1.1 ล้านถือว่าค่อนข้างจะเยอะใช้ได้นะ ในส่วนของพลังโจมตีเดิมนะครับ พลังชีวิตนะครับเวล140ประมาณ 6 ล้านครับ max นี่ 11 ล้านถึกแน่นอนนะ ยืนตำแหน่งเป็นตัวชนใกล้นะครับจุด 55 เคลื่อนที่ 107 ก็ไวใช้ได้นะ ความเร็วในการโจมตีสูงนะครับ cooldown Ranger ปกตินะครับแร่ธาตุใช้เยอะไปนิดนึงอันนี้ก็ต้องมีเกียร์ดีๆ ตามที่บอกว่าถ้ามี เกียร์รองเท้าเนี่ยนา7ดาวแล้วก็กระดิ่งคริสต์มาสนะครับ อันนี้ก็ลด cooldown Ranger 2จุดได้อยู่นะ ถ้าไม่มีก็ลำบากอยู่เหมือนกันนะครับ ส่วน skill 1เนี่ยเป็น skill ที่ก็น่าจะ buff หน้าป้อมนะ ตัวเก่งก็น่าจะ buff หน้าป้อมนะครับ เป็นอมตะนะครับ บวกฮิวเลือดแล้วก็สร้างเกราะเลือดนะครับ กว้าง 335 จุดตัวเลขนี้แปลกๆอยู่เหมือนกันนะ ไม่ถ้วนนะครับ 335 จุด cooldown skill 12 วิ collabo รอบนี้เนี่ย cooldown skill เนี่ยจะเท่ากันหมดทุกตัวนะครับ ก็คือ skill 1 12 วินะครับ skill 2เนี่ย ultra 12 hyper 9เนื่องจากว่ามันมีเกียร์ลด cooldown skill นะครับเขาก็เลยทำให้มันปกตินะแต่ว่าก็ลดเยอะเหมือนกันนะครับ คืออย่างที่บอกถ้าไม่ชอบ Ranger ไปเปิดเกียร์ก็ได้นะเกียร์ถือว่าน่าสนใจนะครับ ส่วน skill 2นะครับก็เป็น damage ทะลุนะครับ แล้วก็เปลี่ยนศัตรูธาตุมืดเป็นไร้ธาตุนะครับ damage ทะลุอันนี้ปกติอยู่แล้วนะ กว้าง 300 จุดนะครับ แต่เปลี่ยนธาตุเนี่ยเอาเข้าจริงเนี่ยใช้งานจริงเนี่ยมันเห็นผลไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ก็ได้อยู่แหละแต่ว่ามันก็เห็นผลไม่ชัดนะครับ ความสามารถ hyper เฮือกสุดท้ายนะครับข้อมูลเนี่ยมันยังไม่อัปเดตละเอียดเอาเบื้องต้นไปก่อนละกันนะ เบื้องต้นความสามารถอันนี้นะครับเฮือกสุดท้ายจะสุ่มติด 90% นะครับก็สุ่มติดสูงมากนะก็จะติดทีนะครับ เมื่อติดปุ๊บเนี่ยมันจะรอดอีก 5 วิแล้วก็ buff damage เพิ่มขึ้นมา คือตัวเลข damage ตอนนี้เนี่ยมันเขียนว่าเพิ่มพลังตีกายนะครับกับตีเวทบวก 9 จริงๆ ไม่น่าจะเป็นตัวเลขนี้เดี๋ยวไว้ผมแกะข้อมูลมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะเบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนการใส่เกียร์เนี่ย มันเป็นตัวที่ buff แล้วก็มี damage ถ้าเราไม่พึ่ง damage นะ เอาเป็นว่าไม่พึ่ง damage เอาเป็นตัวถึกแล้วก็มา buff นะ ก็ใส่เกียร์ถึกๆไปเลยนะครับ แต่ว่ามันต้องมีลดแร่นิดนึงเพราะว่าใช้แร่ค่อนข้างจะเยอะนะครับถ้าเกิดใช้คอรองเท้ากระเป๋าเนี่ยรับรองว่าเป็นเกียร์มาตรฐานนะครับ แต่ Ranger ก็จะเปราะบางแน่ๆนะ คือถ้าไม่มีมันก็ต้องแบบนี้จริงๆนะคอรองเท้ากระเป๋านะครับตัวต่อมาครับนักบวชหญิงนะครับผมอยากได้ตัวนี้แต่เป็นน้ำอีกแล้วว่าตัวเด่นเป็นน้ำคู่เลยนะ นักบวชหญิงนะครับเป็นสายไหวพริบธาตุน้ำนะครับ มีพลังโจมตีเวทครับเวล140นี่ 908,000 สูงมากนะ แต่ไม่มี damage skill นะครับ max นี่1,800,000เลยสูงมากแต่ว่าตีธรรมดาอย่างที่บอก ถ้าศัตรูไม่มีอมตะนะครับ ตีกันตายได้อยู่นะ เพราะว่าเขาตีหนักมากนะครับพลังชีวิตนะครับเวล143 ล้าน2 max นะครับ6ล้าน1เยอะอยู่เหมือนกันนะ ยืนตำแหน่งโอเคด้วยนะครับจุด320นะครับ แต่ว่าเคลื่อนที่ช้าไปนิดนึงนะ ความเร็วในการโจมตีก็ต่ำนะครับ cooldown Ranger ปกตินะครับแร่ธาตุก็ถือว่าใช้เยอะ ตัวนี้เอาจริงก็ถือว่าใช้เยอะนะ เบื้องต้นนะครับใส่ buff เนอะขอรองเท้ากระเป๋าไปเลยครับไม่ต้องคิดมากขอหรือไม้กวาดก็ได้นะ skill หนึ่งเห็นมีคนบอกว่าไม่ได้ buff หน้าป้อม อันนี้คือผมต้องทดสอบอยู่แล้วล่ะ อันนี้ผมไม่รู้นะ ก็เป็น ฮิวเลือดนะครับ หลบ skill ถ้า buff หน้าป้อมจะเจ๋งนะ แต่ว่าไม่ buff ก็อาจจะแบบทั่วๆไปนะครับ กว้าง 320 จุด cooldown skill 12 วินะครับ ส่วน skill 2 เป็น stun ทะลุนะครับ แล้วก็ลดอัตราการหลบ skill นะครับ skill นี้กว้าง 350 จุดถือว่ากว้างเหมือนกันนะstun ก็ นานนะครับ cooldown Ranger ก็ปกตินะ ultra 12 hyper 9นะครับ ถ้าใช้ ultra เนี่ย จะ stun นานอันนี้เลือกได้นะครับทั้งสองร่าง ถ้าใช้ hyper ก็ได้ last attack นะครับเกียร์ก็เป็นสาย buff นะ ก็ค้อนไม้กวาดรองเท้ากระเป๋าไปเลยครับ ง่ายๆนะครับ เพราะว่าไม่มี damage skill นั่นเองนะ ตัวเด่นจะเป็นตัวทางป่วน 1 ตัว ป่วนบวก buff นะครับป่วนบวก buff นะครับก็คือนักบวชหญิงนะ ส่วนตัวชนถึกใกล้นะครับ ก็เป็นตัว Goblin Slayer ถ้าปลีกทั่วไปเนี่ยก็ถือว่าเก่งทั้งคู่นะอ่ะต่อมาครับ Shaman นะครับเป็น ไหวพริบธาตุไม้นะครับ ตัว Shaman นะครับมีพลังเวทโจมตีเดิมเวล140 702,000ครับ max นี่1.3 ล้านจริงๆ ถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันนะพลังชีวิตนะครับเวล140 2.7 ล้าน max นี่5 ล้าน6นะครับยืนตำแหน่งจุด260 กักกักนะเคลื่อนที่ 80 นี่พอได้อยู่นะครับ cooldown Ranger ปกติครับแร่ธาตุก็โอเค ถือว่าไม่ได้เยอะมากนะครับ skill หนึ่งนะครับลดพลังโจมตีของศัตรูนะครับแม่นยำนะครับแม่นยำ skill พวกนี้ก็ถือว่าเป็น skill ที่อยู่ในกลุ่มที่แบบว่าใช้จริงก็เห็นผลครึ่งหนึ่งอ่ะประมาณนี้นะ skill นะครับ buff กว้าง 280 จุดนะครับส่วน skill 2ครับเป็น damage กระเด็นนะถ้าทะลุแล้วลึกจะดีมาก แต่ไม่ใช่นะครับไม่ทะลุนะครับแล้วก็กว้าง 300 จุดเท่านั้นนะ cooldown skill ก็ปกตินะครับ Ultra 12 Hyper 9ตัวนี้ครับก็เลือกใช้ได้นะ จะใช้เป็น Ultra หรือ Hyper ก็ได้นะครับใช้ Hyper ก็จะได้ Last Attack นะครับอาคาสเกียก็แนะนำอยู่เสมอนะ ตัว damage ตัวนี้เป็นตัว damage นะครับก็ไม้คาถาแห่งกิตยศนะครับหรือว่าคาถามนต์ดำก็ได้นะครับ หรือว่ากระบองลูกตุ้มที่ได้จาก guild war ก็ได้นะครับต้องกลางก็เป็นเกียร์ป้องกันที่สุดต้องสุดท้ายก็กระเป๋าออก skill นะครับคือเป็นตัวกลางๆเลยอ่ะคือดูไม่เก่งเลยเอาว่าง่ายๆนะ ส่วนตัวของ นักบวช ลิซาร์ดนะครับเป็นสายพลังธาตุไฟนะครับ มีพลังโจมตีกายเดิมเวล140นะครับประมาณ 360,000นะครับ max ที่ประมาณ 680,000ก็ถือว่าใช้ได้นะ พลังชีวิตนะครับเวล143 ล้าน6นะครับ max นี่ประมาณ6ล้าน8นะครับก็ถือว่าดีนะ ถือว่าดีเหมือนกันนะ แต่ยืนตำแหน่งเนี่ยมันเป็นยืนตำแหน่งกักนะครับ125นะแต่เพิ่งเป็นตัวชนใกล้มากๆก็ยังไม่ได้นะครับ แต่ว่าเคลื่อนที่ไวนะ ความเร็วโจมตีก็ประมาณนึงนะครับ cooldown Ranger ปกติได้ธาตุใช้น้อยอ่ะก็พอจะมีข้อดีบ้างนะครับ skill นี้นะครับเกราะเลือดแล้วก็ buff วิ่ง อยู่ในทีมนี้ก็ได้อยู่นะ ตัว skill 2ครับ damage ลดความเร็วในการโจมตี ลดการเกิด cri นะครับพลังโจมตี cri เอาไปเน้นกับตัว buff กันบินหรือเปล่า มันก็ดูจะแบบว่าการใช้งานก็กักๆนะ skill 1นะครับ buff กว้าง 280 จุด ไม่รู้ว่า buff หน้าป้อมหรือเปล่านะ ส่วน skill 2เนี่ย buff กว้างไม่ใช่ buff ดิยิง damage นะครับ 250 จุด ไม่กว้างเลยนะ ก็เลยกลายเป็นตัวที่แบบว่าดูจะเฉยๆนะ รอบนี้เนี่ย ความสามารถ hyper last attack นะครับ รอบนี้เนี่ยสรุปง่ายๆก็จะเป็น Goblin Slayer นะครับ กับตัวของนักบวชหญิงที่ดูเก่งนะส่วนตัวนี้เดี๋ยวไว้ผมรีวิวให้ดูนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย bug มันมีอยู่นะ จริงๆมี damage นะครับ 22 เท่าอ่ะเปิดกาชากันดีกว่า เอาวันนี้ได้ข้อมูล Ranger ไปเรียบร้อยนะครับ ผมเปิดด้วย ruby ก่อนเลยดีกว่า เพราะว่าเปิดด้วยตั๋วก่อนเนี่ยมักจะเละทุกทีเลยนะ แต่จริงก็อยากจะเปิดด้วยตั๋วก่อนนะแล้วเอา ruby ไปเปิดเกียร์นะครับแต่รอบนี้ขอ ตัด ruby ก่อนเลย600 ruby นะครับเดี๋ยวเก็บกันใหม่ไปเปิดเกียร์นะนี่ไง ตัวเกลือเผลอออกมาอีกแล้วนะครับ ต่อด้วย7ดาวนะครับ โอ้โหจะได้ไปต่อไหมเนี่ย ID 7ผมเนี่ยเก็บกบ Ultra 19ตัวนะกล่าวว่าถ้าเกิดได้ร่าง8ดาวธรรมดาสัก1ตัวนะสลับร่างปุ๊บก็เป็น20ตัวนะครับ ได้แต่ตัว โอ้ย จะไปไหวไหมเนี่ย นี่เพิ่มโอกาสแล้วนะ โอ้โหนี่ย่อยทิ้งครับเราปีไม่เอานะ อ่ะรอบสุดท้าย คือถ้าไม่ได้ผมก็เก็บกบนะครับ คืออยากได้ตัวนักบวชหญิงID นี้เนี่ยตัว damage มีพร้อมแล้วครับตัว damage พร้อมแล้วนะ ตัวชนถ้าได้ผมก็ปั้น max นะ Goblin Slayer นะได้มาไหมไม่มาครับ ไม้ตียุงโอ้โหนี่ก๊อปปี้เลยอ่ะ เหมือนรอบที่แล้วเป๊ะเลย โอ้โหพีโก้ไม่ไหวแล้วครับพีโก้ยุคนี้ครับย่อยไปเลยนะ เจสสิก้านะครับไม่ใช้ครับย่อยทิ้งเช่นเดียวกัน ขอสักตัวเถอะนะเพิ่มโอกาสไม่ใช่หรอใช่ไหม ไม่ใช่แชมเปญไม่เอาไม่ใช้แล้วโอ้โห ID 7บอกไม่เอาแชมเปญมาเบิ้ลเลยครับ จบเรียบร้อยโอ้โหเดือนนี้ แม่งอยู่นะ แม่งจริงๆนะเราเปิดถูกตู้นะครับเพิ่มโอกาสนะอาเกียก็เพิ่มโอกาสอยู่ครับ7ดาวนะครับ โอเคต่อด้วยตัวกาชานะครับ ความหวังสุดท้ายนะครับ ความหวังของหมู่บ้านถ้าไม่ได้ก็เก็บ ตั๋วนะครับเก็บ ruby ไปลุ้นกันใหม่นะ ถ้าไม่ได้นี่ผมเก็บ ruby เปิดเกียร์ดีกว่า แล้วกบก็เก็บต่อหรือไม่ก็หาเลือกปั้น max นะครับย้อนหลังสักหนึ่งตัวตัวนี้ก็ย่อยทิ้งนะ โอ้โห หมดหวังแล้วมั้งเนี่ย บางคนเนี่ยเก็บตั๋วไว้เป็นร้อยนะครับเปิดไม่ได้เลยนะ ก็แล้วแต่จังหวะครับบางคนเปิดทีสองทีก็ได้นะ จะมาบ้างไหมฮึบโอ้โหจบเรียบร้อยครับ ID 7เกลือหนักมาก ความหวังของเดือนนี้นะครับตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะเปิดให้ได้ ตัว collabo เจ๋งๆ1ตัวนะคาดว่าไม่น่าจะมีหวังแล้วแต่เดี๋ยวรอลุ้นก่อนเพราะว่าตั๋วกาชาของเดือนนี้ทั้งหมดนะครับที่เก็บได้นะครับรวมถึงกิจกรรมเนี่ยก็จะเปิดหา Ranger นะครับส่วน ruby เนี่ยผมจะไปเปิดเกียร์นะจะพยายามเปิดให้ได้สักรอบ2รอบเดี๋ยวรอติดตามดูแล้วกันนะซึ่งถ้าเกิดไม่ได้จริงๆนะ <laughs> เดี๋ยวปั้น max ตัวนี้ซะเลย เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะเพราะว่ากบผมเก็บครบเรียบร้อยนะครับโอเควันนี้มาเปิดกาชา ID 7นะครับเดี๋ยวคงจะทยอยเปิด ID อื่นๆจนครบนะครับแล้วก็หา Ranger มารีวิวให้ดูกันนะครับวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ